สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแรงงานพม่าถูกนายหน้าลอยแพกลางป่าผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันเอกจักรพงษ์เทพพันธ์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า ได้นำกำลังทหารพรานชุดเคลื่อนที่เร็วกองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์ห้า เข้าลาดตระเวนในพื้นที่จุดล่อแหลมกลางป่าพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาที่บริเวณบ้านตือลือหมู่ที่สิบตำบลคะเนจื้ออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากเพื่อป้องกันและกดดันการลักลอบลำเลียงสิ่งของผิดกฎหมายและตรวจสกัดกั้นการลักลอบนำพาแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายตามนโยบายของรัฐบาลจนเวลาต่อมากำลังทหารพรานตรวจพบความผิดปกติในเชิงภูเขาท้ายหมู่บ้านโดยชุดทหารพรานส่วนหน้าสามารถตรวจการพบกลุ่มบุคคลไม่ทราบฝ่ายจำนวนหลายคนและคาดว่าจะเป็นกลุ่มขบวนการนำพาแรงงานต่างด้าวหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าชุดเคลื่อนที่เร็วทหารพรานจึงรีบนำกำลังเร่งเดินเท้าเข้าไปตรวจสอบด้วยความระมัดระวังพร้อมประสานของกำลังฝ่ายปกครองอำเภอแม่ระมาดตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่ระมาดและฝ่ายที่เกี่ยวข้องนำกำลังมาเสริมเพื่อร่วมกันเข้าตรวจสอบจากการตรวจสอบพบกลุ่มแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายจำนวน สิบสาม คนเป็นชาย สิบ คนและหญิง สาม คนทั้งหมดเป็นแรงงานสัญชาติเมียนมาซึ่งเกือบจะทุกรายอยู่ในสภาพอิดโรยจากการเดินเท้าข้ามภูเขาขาดน้ำและเสบียงอาหารจนบางคนแทบไม่มีแรงจะเดินทางต่อและบางรายต้องนอนหนาวโดยมีผ้าห่มผืนบางๆที่ติดตัวมาใช้ห่มท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ สามสิบห้า ต้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมโดยการมอบอาหารและน้ำดื่มให้แรงงานทั้ง สิบสาม คนได้รับประทานซึ่งทุกคนต่างดีใจจากการช่วยเหลือของทีมทหารพรานและยินยอมให้เจ้าหน้าที่จับกุมตัวไปดำเนินคดีจึงได้ดำเนินการตรวจหาโควิด สิบเก้า ซึ่งผลตรวจทุกคนเป็นลบก่อนนำตัวแรงงานทั้ง สิบสาม รายเดินทางลงจากภูเขาเพื่อนำตัวไปสอบสวนขยายผลจากการสอบสวนหนึ่งในแรงงานต่างด้าวที่ถูกจับกุมให้การเบื้องต้นกับเจ้าหน้าที่ว่าพวกตนทั้ง สิบสาม คนที่ถูกจับกุมเป็นคนสัญชาติเมียนมาได้ลักลอบข้ามชายแดนผ่านแม่น้ำเมยข้ามมาฝั่งประเทศไทยผ่านช่องทางธรรมชาติไม่ทราบจุดที่แน่นอนและลักลอบข้ามชายแดนในช่วงเวลากลางคืนจากนั้นมีนายหน้าไม่ทราบชื่อสองคนซึ่งคาดว่าเป็นคนไทยได้ขับรถยนต์กระบะมารับโดยมีการแอบซุกซ่อนตัวอยู่ด้านท้ายรถยนต์และนายหน้าได้นำตัวแรงงานทั้ง สิบสาม คนมาปล่อยไว้ที่ในป่าเชิงภูเขาพร้อมบอกว่าให้เดินเท้าต่อไปจนข้ามภูเขาลูกนี้และจะมีรถยนต์มารับช่วงต่อเพื่อพาไปส่งที่กรุงเทพซึ่งพวกตนเองหลงเชื่อและได้จ่ายเงินค่านำพาให้นายหน้าเป็นเงินคนละ สองหมื่น บาทจนเวลาผ่านไปนานนับวันพวกตนเดินเท้าเท่าไรก็ยังไม่สามารถข้ามภูเขาได้เนื่องจากหลงป่าจนเสบียงที่ติดตัวมาใกล้หมดและหมดหนทางที่จะเดินทางต่อไปแบบไร้จุดหมาย จนมาทราบภายหลังว่ากลุ่มของพวกตนถูกนายหน้าหลอกพามาลอยแพปล่อยในป่าจนมาถูกเจ้าหน้าที่ทหารพรานลาดตระเวนกดดันและตรวจพบ ซึ่งครั้งนี้พวกตนดีใจมากที่ถูกจับ เพราะถ้าไม่ถูกตรวจจับก็ไม่รู้ว่าจะดำเนินการช่วยเหลือตัวเองได้อย่างไร เนื่องจากสภาพทุกคนอิดโรยเป็นอย่างมากล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้นำตัวแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายทั้งหมดส่งไปดำเนินการตามกฎหมายพร้อมเร่งสืบสวนขยายผลหากลุ่มนายหน้ากลุ่มนี้อย่างเร่งด่วนแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ